เจอแล้ว หาเจอจนได้เดี๋ยวพี่โอมต้องขอ ทุกคนดีใจไหมพี่โอมหาเจอแล้ว เดี๋ยวขอพัก นี่อยู่นี่คนที่หลังขึ้นมาชั้นนี้นะ
แล้วรถจอดไหน
โอเค คนไปจอดที่ไหนเมื่อกี้
ผมจอดข้างล่าง คุณขับรถสิวันหลังคุณขับรถสิ
มาขับมาก็ไม่ถูกเราเดินมาไม่ถูกเมื่อกี้เดินวนไปรอบตัวอาคารเลย
ใครเดินวน
ฉัน
แล้วใครใช้คุณเดิน
แล้วคุณบอกคุณ
ก็ผมจอดจอมออยู่ตรงนี้
นี่คนนี้
ก็ผมจอดที่คุณอยู่นี่คุณเดินไปเพื่อ
ไหนคนจอด
จอดอย่างนั้นคุณก็เดินบันไดขึ้นมาเนี่ย
ไม่ คุณจอดให้ผมลงข้างล่าง
แล้วคุณก็เดินบันไดขึ้นมาสิ
แล้วคุณไม่ได้บอกผม
คือต้องบอกมากี่รอบแล้ว
มาเหมือนมาบ้านเลยแต่กูหลงทุกทีเหมือนกัน
แล้วคุณมาโทษผม ปัดโทษใครใช้ให้เดินเข้าไป
โอเคเดี๋ยวผมต้องเข้าไปข้างใน
เดี๋ยวขออนุญาตทะเลาะกันแป๊บหนึ่ง
ทะเลาะกันแป๊บนึง เดี๋ยวผมจะต้องไปข้างในแล้วนะต้องเข้าไปข้างในพอไปข้างในเนี่ยพี่ผมไม่สามารถไลฟ์ได้นะครับไม่สามารถไลฟ์และไม่สามารถจะ จากข้างในได้เดี๋ยวมันจะโดนตำรวจล็อกคอเอานะครับ ก็
กลัว
มา
กลัว กลัวเหรอ
กลัว คนเราต้องอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกันนะครับต้องกลัว
สะกดยังไงคำว่ากลัว
กอไก่
สะกดยังไง
ไม่ม้วนกอวอแหวนไหม
สะกดผิด
ผิดใช่ไหม
แสดงว่าไม่กลัว
ไม่กลัว
ไป
ไปข้างใน
หมดเวลา
โอเคครับเดี๋ยวผมขออนุญาต
3 โมงกว่าแล้ว4 โมงแล้ว
ลงเข้าข้างใน ก่อนนะผมเข้าไม่ได้ใครอยากรู้มาทำไมอ๋อมาตรวจสอบการเดินทางของบุคคลทั้ง7และ คนที่เดินทางไปล่วงหน้า ว่าเขาใช้หนังสือเดินทางประเภทใด นะครับ เขาใช้หนังสือเดินทางประเภทใดในการเดินทางข้ามประเทศไปเพื่อทำงาน ไปชอบด้วยกฎหมายหรือไม่นะครับ
น่ารัก
ไปชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ถ้าพบว่าเขาเดินทางด้วยหนังสือเดินทางแบบท่องเที่ยวก็ให้เขาไปเที่ยวไปแต่เกิดเขาใช้หนังสือเดินทาง
น่ารักจริงๆเลย
แบบ ทำเนียนเลยถ้าเกิดใช้หนังสือเดินทางแบบ นักท่องเที่ยวแต่ไปทำงานอันนี้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งตอนนี้ผมมีหน้าที่มาตรวจสอบ บุคคลทั้ง7และคนที่เคยเดินออกไปก่อนหน้านี้ค่ะแป้งสวัสดีพี่จะลงไลฟ์พอดีเลย ครับผม นะครับต้องขอตรวจสอบว่าคนทั้ง7ที่บินไปเมื่อคืนนี้ใช้หนังสือเดินทางสวัสดีริน คนทั้ง7นี้เดินทางด้วยหนังสือประเภทไหนนะครับ และคนเดินทางไปก่อนหน้านี้ ใช้หนังสือเดินทางประเภทไหนถึงบอกมาว่า ทีมงาน ไลฟ์ คือทีมงานทำงานเลย ถึงได้บอกว่าทีมงานไลฟ์เดินทางไปเมื่อคืนนี้ เพื่อทำการจำหน่ายสินค้าผ่านออนไลน์หรือแพลตฟอร์มหรือช่องทางอื่นใด ก็ตามแต่ที่เป็นลักษณะการทำงานคนใช้หนังสือเดินทางผิดประเภทหรือไม่ โอเคนะครับ สวัสดีครับ